น่าลองมาก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุ้งนิ้ง เค เจ Channel นะคะ วันนี้นุ้งหนิงจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปกินของอร่อยปิ้งย่างเกาหลีนะคะ ราคาสุดคุ้มแค่ สองร้อยยี่สิบเก้า บาทรวมทุกอย่างแล้วนะคะ เนื้อแน่นๆชิ้นโตๆนะคะ น้ำจิ้มเด็ดๆ ของกินเพียบนะคะ ใครที่สายกินห้ามพลาดเลยนะคะ ไปรับชมกันเลยว่าจะน่าทานขนาดไหนค่ะ ไปกันเลย ลุยกันเลยจ้า และนี่นะคะ เราก็มาถึงที่ร้านแล้วนะคะ และเราก็สั่งเมนูไปแล้วนะคะ และตอนนี้พนักงานก็มาเสิร์ฟของแล้ว เราไม่ต้องไปตักเองนะคะทุกคน และชีสก็สามารถไปหยิบที่ในตู้ได้นะคะ และเซตผักเราก็มาแล้ว สามารถที่จะเลือกผักได้ว่าจะเอาแบบไหนนะคะ เราก็เอาทั้งเห็ดฟักทองและกระเจี๊ยบมา แล้วก็ย่างชีสรอระหว่างที่รอหมูมา แล้วหมูก็มาแล้วด้วยนะคะทุกคน และนี่ก็คือหมูจะได้มาเป็นชิ้นโตๆแบบนี้ เขาจะมีหมูหมักซอสเกาหลี หมูหมักนู่นหมักนี่นะคะ หรือหมูแบบไม่หมักนะคะ ถ้าใครที่ไม่ค่อยชอบแบบหมักก็มีนะคะ เป็นหมูสามชั้นชิ้นหนาๆแบบนี้เลยนะคะ ยกกันไปยกกันมาเวียนหัวแล้วนะคะทุกคน หามุมกล้องกันนะ และนี่ดูซะก่อนกำลังงงๆอยู่ พาน้องมากิน นานๆมาที คือเขาจะต้องย่างให้สุกก่อนค่อยหั่นนะทุกคน นี่สิ่งที่ถูกต้องคืออย่างนี้นะ ไม่ใช่มาหั่นก่อนแล้วย่างนะคะ คือเขาจะต้องให้มาชิ้นโตๆแล้วเราย่างเลย พอสุกแล้วหั่นมันจะอร่อยมากๆเลยนะคะ และนี่มีทั้งสามชั้นหมักซอสซีอิ๊วเกาหลีนะคะ แล้วก็มีอ่าซอสเกาหลีแบบแดงๆหวานๆเผ็ดๆนะคะทุกคน ก็มีหลากหลายนะคะ ส่วนใหญ่ที่นี่จะไม่มีซีฟู้ดกับเนื้อวัวนะคะ จะมีเน้นหมูเป็นหลักนะคะ และตอนนี้เราก็ลงเนื้อสัตว์แล้วก็ผักย่างนะคะ นั่นก็คือฟักทอง ฟักทองนี่เป็นผักที่ย่างแล้วอร่อย กระเจี๊ยบก็เช่นกันนะคะ พอย่างแล้วมันฟินมากๆเลยนะทุกคน นี่เราก็สู้ๆซ่าๆกันต่อไป ในช่วงเวลานี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่เราต้องย่างเนื้อให้สุกแล้ว จิตใจของเราก็จะจดจ่อว่าเมื่อไหร่จะสุกนะคะ แต่ถ้าใครที่หิวนะคะ ทางร้านเขาก็มีของทานเล่นเยอะเหมือนกัน เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆรับชมกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง แต่อาจจะถ่ายมาไม่หมด เพราะว่าเป็นช่วงชุลมุนและช่วงหิวนะคะ ก็เลยจะจับยัดใส่ปากแล้วลืมถ่าย กระเทียมก็สามารถที่จะขอมาย่างได้ ไม่คิดเลยว่ากระเทียมกับพริกเนี่ย พอเอามาย่างแล้วอ่ะกินกับเนื้อย่างคือมันฟินมากๆเลยนะคะ และที่นี่มีใบงาด้วยนะทุกคน และน้ำจิ้มเขาก็มี สี่อย่าง ตอนแรกมีสามอย่าง ตอนนี้เขาเพิ่มน้ำจิ้มหมูกระทะมาด้วย คือรสจัดจ้านแซ่บเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้มาทานนานแล้ว แต่ก่อนมีแค่สาม แต่วันนี้มาเจอเพิ่มมาอีกน้ำจิ้ม อันนี้เป็นเครื่องเคียงของเขานะคะ ไม่ว่าจะกิมจินะคะ หัวไชเท้าดองในแบบต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะใส่บีทรูทหรือสีขาวก็อร่อยนะ แตงกวาดอง อ่า อะไรถั่วงอกดองนะคะ อันนี้ก็เป็นสลัดของเขานะคะ อ่า มักกะโรนีสลัด อันนี้เป็น อ่า ยำ อ่า ต้นหอม มันจะเหม็นเขียวหน่อย ซ่าๆหน่อย แต่อร่อยนะคะทุกคน แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านไปนะคะ เมนูนี้ แล้วมียำสาหร่ายด้วย อร่อยฟินเลย แซ่บนะคะ ตอนนี้เราก็วกมาที่กระทะต่อนะคะ ดูว่าเนื้อสุกหรือยัง แต่ดูสีแล้วใกล้แล้วนะทุกคน และนี่ก็คือบรรดาเนื้อสัตว์ที่เราสั่งมา ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อหมูหมด แต่จะเป็นเนื้อสันคอเอยนะคะ หมูสามชั้น ซึ่งมาย่างฟิลเนี้ย คือมันดีมากๆเลยนะคะ ถ้าหากว่าใครสายปิ้งย่างเนี่ย คือต้องชอบมากๆเลยนะคะทุกคน และนี่นะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศของการทานอาหารตอนเย็นนะคะ สายบุฟเฟ่ต์นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้ว เราก็บรรเลงตัดเป็นชิ้นๆแบบนี้ เขาจะมีกรรไกรและที่คีบมาให้นะคะ ถ้าหากว่าใครมาหลายคนหรือแบบไม่ทันใจอยากจะช่วยกัน ก็ขอเขาเพิ่มได้นะคะ อีกคนพลิกอีกคนตัดนะคะ ก็ช่วยกันไปนะคะ แต่เราเป็นสายถ่าย มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้มีทีมงานหลายคนมาช่วยตัดให้นะคะ ก็สบายเลยนะคะ ทุกทีจะแบบกินไปตัดไปถ่ายไป คือทำหลายงานมากเลยนะคะ วันนี้ก็มีน้องๆมาช่วยนะทุกคน มาทานด้วยกัน วันนี้เป็นวันเกิดน้องนะคะ ก็เลยพาน้องมา happy birthday กันนิดนึงนะคะทุกคน และจะบอกให้ว่าร้านนี้นะคะ คือเขาเห็นเตาแบบไม่ไหม้เกรียมๆแบบนี้ไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวเขาจะเดินมาละ เปลี่ยนเตาไหมครับ ซึ่งไม่เสียค่าเปลี่ยนเตานะคะ ที่นี่เขาจะเปลี่ยนให้ตลอดเลย เขาจะไม่ให้เตาดำนะคะ อันนี้เราก็ขอเขาถ่ายแป๊บนึงก่อน ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนเตาให้กับเรานะคะ คือมานั่งกินเนี่ย สองชั่วโมงนะ เปลี่ยนเตาไป สี่ห้ารอบนะคะทุกคน และตอนนี้ของกินเล่นก็มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นต๊อกนะคะ คิมบับนะคะ ไก่ทอดเกาหลีนี่มาเป็นชิ้นอย่างนี้ อันนี้เป็นผัดซอสต๊อกกับไก่นะ แต่ซอสดำอ่ะ ไม่ ไม่รู้เรียกว่าอะไร อันนี้ผัดวุ้นเส้นเกาหลีซัมจังหรือเปล่า ไม่มั่นใจนะคะ แล้วก็มีข้าวผัดเกาหลีด้วย มีข้าวเปล่าด้วย มันกินเข้ากับเนื้อย่างมากๆเลยนะคะ และนี่ก็คือของทานเล่นของทางร้านเขา แล้วก็เครื่องเคียงนะคะ มีเยอะมากๆเลย อ่า น้ำซุปก็มีตั้งสามน้ำซุปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำซุปสาหร่าย น้ำซุปกิมจิ แล้วก็น้ำซุปใส อืม อ่า ใช่ใช่ใช่ อยู่ประมาณนี้ เป็นน้ำซุปเต้าหู้ อะไรเงี้ย เต้า คล้ายๆเต้าหู้ญี่ปุ่น อันนี้ข้าวผัดกิมจินะคะทุกคน ก็จะมีกิมจิ แล้วก็มีหมู อันนี้ก็ต๊อก นี่ มาแบบนี้นะคะ มาอย่างละนิดอย่างละหน่อย ก็มาแบ่งกันทานนะคะ เพราะว่าแค่กินของเนี่ย ของกินเล่นก็อิ่มแล้ว นี่ที่น้ำซุปที่บอกเมื่อกี้มีอยู่สามอย่างนะคะทุกคน แล้วมีเฟรนช์ฟรายด้วย เออ เอาสิ เอาสิ นี่นะคะ ร้านนี้นะคะ ก็บอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าตกอยู่หัวละ สองร้อยยี่สิบเก้า เท่านั้นนะคะ ซึ่งรวมทั้งน้ำเครื่องดื่ม แล้วก็ อ่า ไอศกรีมแล้ว น้ำก็จะมีทั้งน้ำชาแต่เป็นชาจืดนะคะ แล้วหอมมากๆ แล้วก็มีน้ำเปล่า เติมได้ไม่ยั้งเลย แล้วก็มีน้ำอัดลมนะคะ ไม่ว่าจะเป๊ปซี่ อ่า น้ำโค้กนะคะ อ่า น้ำส้ม น้ำแดง อะไรเงี้ย ก็แล้วแต่ที่เขาจะมีนะ ก็กินได้ไม่อั้นเลย คือรวมในราคานี้แล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะกินฟิลเกาหลี ใบงาหนึ่ง อ่า หมูหนึ่ง เครื่องเคียงตามชอบยัดไปม้วนๆใส่ปาก คือฟินมาก ใครไม่เคยกินใบชา เอ้ย ไม่ใช่ดิ ใบงานะคะ ต้องมาลองนะทุกคน แต่บางคนก็บอกว่ามันมีกลิ่นนิดนึง ไม่ชอบอะไรอย่างนี้นะคะ แต่สำหรับตัวหนิงคือชอบกินใบงา คือสั่งมาไม่มีใครกินด้วยเลย กินอยู่คนเดียวนะคะ สั่งมาสิบกว่าใบเนี่ย เขาก็ยินดีให้ทานได้อย่างเต็มที่นะคะ และนี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นกระทะที่เท่าไหร่แล้วนะคะ เราก็ยังวนเวียนอยู่ในกระทะนี้นะคะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเขาจะเดินมาละ เปลี่ยนเตาไหมคะ เปลี่ยนเตาไหมครับ อะไรอย่างนี้ อืม ชอบมากที่เขาเปลี่ยนเตาให้เราตลอดโดยไม่ต้องไปเรียก เขาจะคอยดูแล้วเขาก็จะเดินมาว่า ขอเปลี่ยนเตานะคะ ขอเปลี่ยนเตานะคะ อะไรเงี้ย เรากินจนแก๊สปิกนิกเขาหมดไปหนึ่งกระป๋องนะคะ เพื่อนๆ เขาก็เลยมาเติมแก๊สให้ไปรอบหนึ่งนะคะ อ่า นี่หมูสามชั้น มันต้องสุกแล้วก็หั่นกรอบๆแล้วมันจะฟินมากๆ แล้วมันต้องหั่นให้ถูกทางด้วยนะทุกคน ซึ่งหั่นมันต้องมีทั้ง มันหมู แล้วก็เนื้อหมู แล้วก็หนังหมู อยู่ในชั้นเดียวกันมันถึงจะฟินนะคะ แต่บางคนไม่ชอบเขาก็จะตัดกินแต่เนื้ออะไรเงี้ย มันหมูไม่กินอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ได้ฟีลลิ่งเท่าไหร่นะคะ แต่ห้ามเหลือนะทุกคน ก็ต้องกินทุกส่วนเนาะ เพราะว่าสั่งมาแล้ว ถ้าใครไม่ชอบกินมันหมูก็ไปสั่งสันคอได้เลย ก็คือเนื้อก็ไม่ได้เหนียวนะคะ เพื่อนๆ ก็นุ่มเลย นี่นะคะ เราก็ง่วนอยู่กับการย่างนะคะ ตอนแรกจะให้เพื่อนๆได้ยินเสียงซู่ซ่าด้วยนะคะ แต่ ทางร้านเขาเปิดเพลงนะคะ มันแทรกเข้ามาในคลิป กลัวจะปลิวนะคะ ทุกคนก็ขออภัยด้วย ก็เลยมาพากย์เสียงเพิ่มเข้าไป ก็อย่าเพิ่งเบื่อเสียงหนิงนะคะ ในวันนี้เราก็มาสาธยายและบรรยากาศของการปิ้งย่างเกาหลีนะคะ เนื้อชิ้นโตๆจุใจมากๆเลยสำหรับใครที่ชอบปิ้งย่างเกาหลีสไตล์นี้นะคะ อ่ารสชาติดีราคาเบาๆนะคะ แล้วก็กินได้ไม่อั้นรวมทุกอย่างแล้วไม่มีหมกเม็ดนะคะทุกคนก็คือกินเท่าไหร่จ่ายแค่ สองร้อยยี่สิบเก้า เท่านั้นนะคะ ตอนนี้อิ่มหรือยังไงนะคะ มือไม้อ่อนกันแล้วนะคะ หยิบหยิบจับจับล่วงๆนะคะ แต่ยังเต็มเตา แต่เรายังสู้ไหวนะคะทุกคน เรากินหมดเกลี้ยงกันเลยนะทุกคน วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งดีๆนะคะ เป็นวันดีๆที่เรามาทานข้าวด้วยกันนะคะ แล้วก็มานั่งเม้าท์มอยพูดคุยกันและรู้จักกันมากขึ้นนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ ชอบ คลิปสไตล์การไปกินของอร่อยนะคะ ในละแวกชลบุรีซะส่วนใหญ่นะคะ ก็สามารถที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่งหนิง เค เจ Channel ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพื่อนๆด้วยนะคะ และเรายังไม่ไปไหน เราต้องเติมของหวาน นี่คือไอศกรีมของวันนี้นะคะ มีอยู่สี่รสชาตินะคะ ไม่ว่าจะลิ้นจี่ชาเขียวนะคะ บู บูช็อกโกแลต แล้วก็มีกาแฟหรือเปล่านะคะ รสชาติประมาณนี้นะคะทุกคน ก็กินไปเลย สี่ชิ้น และร้านนี้ชื่อว่าร้านสู้สู้ปิ้งย่างเกาหลีบางแสนนะคะ ตามมากินกันได้นะ สองสองเก้า จบปิ้งเลยนะคะ ฝากช่องหนุ่งหนิง เค เจ Channel ไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย